ครับ แฟ้มปลาค้าว จะมี ช่อง YouTube ช่องหนึ่งจะมาเยี่ยมที่บ้าน คือช่อง Mon Channel Knowledge มาเที่ยวที่บ้านจะพามาดูปลากด เรดเทล 2 ตัว ในบ่อที่บ้านครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามดูกันครับ ฝาก FC ทุกคนด้วยนะครับ
โอเคโอ้โหนี่แหละครับโอ้นี่สวัสดีครับคุณแฟมครับโอ้โห
เอ้าสวัสดีครับคุณม่อน
นี่ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับกับช่องอะไรนะครับเนี่ย
แฟ้มปลาค้าวครับ
แฟ้มปลาค้าวนะฮะ วันนี้นี่เชิญผมมาเนี่ยมีอะไรให้ผมดูครับ
มีปลากดเรดเทล 2 ตัว
มันเป็นปลากดที่คือคุณแฟ้มเลี้ยงหรือว่ายังไงครับเนี่ย
ก็เลี้ยงมาครับเลี้ยงมานานแล้วครับ
โอ้นี่โอ้โหนี่ผมได้มาเยือนที่บ้านของคุณแฟ้มปลาค้าวเลยนะฮะแล้วนี่ มีตัวเดียวเหรอครับหรือมีอย่างเดียวครับ
มี2 ตัวครับ แล้วก็มีปลารวมอยู่ในสระด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ พอดีทราบข่าวมาฮะว่าคุณแฟ้มเนี่ยคุณแฟ้มปลาค้าวเนี่ยเขาได้เปิดช่อง YouTube ของเขาด้วยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ FC นะฮะมาเป็นเพื่อนกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะฮะเข้าไปดูนะครับว่าเขามีปลาอะไรกันบ้างแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเห็นเขาบอกมาเหมือนกันว่า มันตัวใหญ่นะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วกันนะครับไป
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับผม เป็นยังไงครับเนี่ยคุณแฟ้ม
นี่ครับ นี่ครับดูเดี๋ยวผมจะโบก
อ๋อ
ขึ้นมาให้ดูครับ
ลองดูดิว่าจะเห็นกันไหม
ไม่รู้จะขึ้นมาหรือเปล่า น่าจะขึ้นมาครับเพราะว่า
กี่เดือนเลยครับคุณแฟ้ม
ก็น่าจะเป็นประมาณ3 ปีแล้วครับ 3-4 ปีได้แล้วครับ นี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับขึ้นมาเห็นหรือยังครับ
เห็นไหมฮะ FC เห็นไหมฮะ
เพราะว่า มันนี่ครับนี่ครับ มี2 ตัวครับ ก็ขึ้นมาเพราะว่าน้ำในเปิดน้ำล้นไปหน่อยครับ ก็เลยนี่อันนี้ก็มีปลากายครับ ปลาที่ ตกมาได้
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ครับ นี่ฮะนี่ฮะ
โอเค มาเดี๋ยวเรามาสอบถามดูครับ นอกจากคุณแฟ้มเนี่ยจะเลี้ยงปลาแล้วเนี่ยคุณแฟ้มเนี่ยก็ยังที่จะเป็นพูดง่ายๆคือเป็นนักตกปลาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ส่วนมากที่คุณแฟ้มได้เนี่ยเป็นปลาอะไรครับผม
จะมีปลาค้าวปลาน้ำเงินครับ
ได้มานี่มาทำกินเองหรือยังไงครับเนี่ย
อ๋อก็ทำกินด้วยแล้วก็ ขายด้วยครับ
ขายด้วยใช่ไหมฮะเหมือนเป็นอาชีพของเราใช่ไหมครับแต่เราก็ดูด้วยใช่ไหมฮะว่าตรงไหนที่มันถ้ามันเป็นหน้าฤดูวางไข่เนี่ยเราก็จะไม่ตกใช่ไหมครับเพื่อที่ว่าให้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ให้ปลาวางไข่
ปลาวางไข่
ใช่ใช่
นี่นะครับ FC นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเป็นวันแรกเลยนะครับผมที่ช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผมได้มาเยือนช่องแฟ้มปลาค้าวนะฮะก็อย่าลืมติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวเราจะมีผลงานอะไรดีๆเด็ดๆนะฮะไม่ว่าเราจะตกปลาใหญ่
ครับ
ปลาเล็กเราปล่อย
ครับ
ปลาใหญ่เราเอาครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูกันนะฮะว่าเทปหน้าจะเป็นยังไงนะครับและคลิปหน้าจะเป็นยังไงด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับอย่าลืมนะครับ
ฝากด้วยครับ
กด
Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามกันด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผมแล้วก็ช่องแฟ้มปลาค้าวด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีผลงานดีๆนะฮะและติดตามกันเลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับปลาใหญ่
ครับ ครับแม่น้ำ
บอกไว้เลยฮะเดี๋ยวเราต้องเจอปลาใหญ่กันที่
ครับแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยานะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณคุณแฟนมากนะครับผม
ครับ ครับครับครับ
สวัสดี FC นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม